สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลของธุรกิจส่งรถนะครับที่ผมเคย แนะนำไปเมื่อ นานมาแล้วนะครับ <coughs> มันเป็นข้อมูลใหม่นะครับ มันจะเป็นวิธีส่งรถยังไงให้ได้100,000นะฮะ แล้วก็จะมีข้อมูลอื่นอีกนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมพาไปดู กันเลยนะครับ โอเคนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกก็เข้า CEO ก่อนนะครับ <coughs> อันที่2นะครับ กด M ขึ้นมาแล้วก็ register as a bot อันที่2นะครับ หลังจากนั้นไปที่อันแรกนะครับ แล้วก็ start ไปนะ โอเค แล้วก็เดินเข้าไปด้านในเลยนะครับด้านในwarehouse ของเรานะที่เราซื้อโรงเก็บรถเอาไว้นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปที่โต๊ะคอมนะครับ <coughs> เราสักครู่หนึ่งนะ โอเค มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้าเราไปปล้นรถนะครับ มันจะไม่กำหนดแล้วนะครับว่า Standard Range 10 คัน หรือว่า Mid Range Top Range 10 คัน อะไรเงี้ย มันไม่กำหนดแล้วนะครับ คือมันจะปล้นได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม ดู Standard Range ผมนะครับ มีเยอะอยู่นะ เยอะมากนะ นี่ถึงนี้เลยนะ เห็นไหมครับ มันจะปล้นได้เรื่อยๆนะครับ มันจะไม่จำกัดแล้วนะครับ แต่ว่า วิธีส่งให้ได้100,000มันก็มีนะครับ คลิปก่อนที่ผมทำไปเนี่ยผมจะแนะนำว่าไอ้พวกเนี่ย C type พวกเนี้ยไม่ต้องไปส่งนะครับ เนื่องด้วยแบบ มันส่งยากนะครับ มันแบบมันช้าครับ แล้วมันจะมีคนตามยิงเรา เราจะเสียมากกว่า 100,000 แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้ผมจะมาส่งให้ดูแล้วก็มาบอกวิธีการทำยังไงให้ได้ 100,000 ด้วยนะครับ กด Special Dealer ไปนะครับ Confirm นะ หลังจากนั้นก็แกะ ไอ้นี่ออกนะ แล้วเราก็แต่งให้หมดเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ หลังจากออกมาแล้วนะครับ ให้เรา ขับรถไปออกไปสักพักหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไกลมากนะครับ หาระยะของตัวเองครับ ของผมมันจะพ้นสะพานตรงนี้นะครับ มันก็จะมีคนมาตามล่าแล้วนะครับ เดี๋ยวขอขับลงไปนิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมันมานะครับ มาไหม นี่ครับ มาแล้วเราก็ลงครับ ไม่ มันจะโดนน้อยนะครับ คือมันจะไม่ได้ยิงเรานะครับ มันไม่ได้ยิงรถนะครับ มันจะยิงเรานะไอ้พวกนี้ เราก็ยิงไปให้หมดเลยครับ โอ้ยกระสุนหมด นี่ครับ มันจะไม่ได้สนใจรถเรานะ มันจะมาอย่างนี้4เวฟนะครับให้เรายิงให้หมดเลยนะ นี่มาอีกแล้วนะครับ อุ๊ยนี่ตายไม่เป็นไรนะครับตายเอาใหม่ได้นะ ติดอีก เว็บที่2แล้วนะครับ มันจะมาทั้งหมด4เว็บนะครับ โหเกิดอย่างนี้เลยเหรอ โอเคหมดครับเหลืออีกเว็บหนึ่งนะครับ เหลืออีกเว็บหนึ่งเหลืออีกเว็บหนึ่งมันจะมา4รอบนะ ย้ำนะ ย้ำนับ4รอบนะนี่โอ้ยโอ้โห หันไม่ทันนะข้างหลังมา คือมันจะไม่ได้ยิงรถเราเลยนะให้เราจอดรถเราไปเฉยๆก็พอนะ อุ้ยไม่โดน ไม่ต้องลุก โอ้ยไม่โดน ลูกซองเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า ตายเอ้ย ผมยิงไม่โดนได้ไงวะ โอ้ย ตายหมดแล้วนะครับเราก็สามารถขับรถไปส่งได้ตามปกติเลยนะครับ แค่นี้ก็ไม่มีใครมาตามล่าเราแล้วนะไม่เชื่อก็รอดูนะครับ เราอาจจะใช้เวลาหน่อยนึงนะแต่ว่าผมว่ายังไงก็ส่งทันครับ เห็นไหมคันนี้โดนไปแค่เท่าไหร่เอง 99,000 นะครับแต่ถ้าเราส่งขับคันนี้โดยที่เราไม่ยิงเลยนะครับเราจะเสียไป เยอะมากนะครับ ยางแตกด้วยปะเนี่ยรถเนี่ย ใช่ไหมเหมือนมันยิงยางรถผมด้วยปะ มันก็แม่นเกิน นั่นไงยิงด้วย เนี่ยครับเราก็ขับไปแค่เราหลังจากนั้นก็แค่เราอย่าชนนะครับ ไม่มีนะผมจะไม่ตัดให้นะผมจะให้ดูเลยนะว่ามันไม่มีใครมาตามยิงเราจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะ โอเคนะครับ ปกติข้างหน้าตรงนี้จะมีนะครับ ตรงนี้ โอ้ยขับยากจัด เนี่ยตรงแยกที่ผมผ่านมามันจะมีนะครับจุดหนึ่งแล้วก็ ข้างหน้าก่อนเราเลี้ยวเดี๋ยว เห็นเส้นเหลืองๆไหมครับในแผนที่ก่อนเราเลี้ยวมันจะมีอีกจุดหนึ่งครับที่โผล่มายิงเรานะ โดยปกติแล้วนะครับ ในจุดนี้มันจะมีนะครับแต่ว่ารอบนี้ไม่มีแล้วนะ ขับโคตรยากอะ ที่เหลือเราก็แค่อย่าขับชนนะครับ ที่เหลือขึ้นอยู่กับเราแล้วนะครับว่าเราขับชนหรือเปล่านะเราต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครมาตามล่าเราแล้วอะนะ เราไม่ต้องไปเร่งรีบนะว่า กลัวเขาจะโดนเขายิงนะครับ คือผมจะบอกให้ว่า ถ้าเราไม่ยิงมันนะมันก็จะมายิงเรานะเมื่อก่อนผมแนะนำไงว่าไม่ต้องยิงนะครับขับไปได้เลยนะแต่ว่ามันจะต้องเป็นรถพวกรถ รถคาร์ท็อปเลนแล้วก็จะเป็นรถ ผมจำรุ่นรถไม่ได้อะน่าจะเป็น GTB ป่ะ ที่ผมแนะนำนะครับผมจำไม่ได้แล้วนะไม่ได้ทำนานนะผมยอมรับเลยว่าผมไม่ได้ทำนาน เนี่ยจะถึงแล้วนะมันยังไม่มีใครมาตามยิงเราเลย2ไม้นะ2ไม้ครึ่งนะครับ ทำไมไกลจังวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ดูมันขับรถดิ เนี่ยนะครับบางทีบอทมันแกล้งเราได้นะครับไม่ใช่ว่าเราแกล้งบอทได้อย่างเดียวนะครับบางทีบอทมันขับรถตัดหน้าเราก็มีนะครับ จะถึงแล้วนะครับ8 นาทีทันนะครับไม่ต้องไปเร่งรีบนะยังไงก็ทันนะครับ จะถึงแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ โอ้ย เดี๋ยวโคตรยากเลยรถ อีก1ไมล์นะครับ ไปส่งตรงนี้แน่เลยอะ ไอ้ที่มันต้องขึ้นเขาไปอีกอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคมาต่อนะครับ ขึ้นเขาจริงด้วยนะครับมันไม่มีใครมาตามยิงเรานะคืออาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะตรงนี้อาจจะยาวหน่อย แต่ผมจะพิสูจน์ให้ดูนะแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับที่ดักยิงเรานะนี่ตรงนี้มันจะสวนขึ้นมาเลยนะครับ ทำให้เราเสียหลักแล้วก็โดนลบเยอะมากนะครับตรงนี้ หายไปเป็นพันสองพันนะตรงนี้นะครับ ยิ่งแต่เป็นรถไอ้พวกนี้ด้วยนะโอ้ผมไม่อยากจะคิดไปรถไปเท่าไหร่นะ นี่ไงขึ้นตรงนี้จริงด้วย7 นาทีครับเหลือเฟือนะ นี่นะครับถึงแล้ว เฮ้ยอิงเกือบนะฮะ ค่อยๆไปนะครับ โอ้ยจะแซงก็แซงไม่ได้วะมันไม่แซงวะ ไม่เป็นไรนะครับเราแซง เบียดเข้าไปเลย เพราะรถยางแตกแน่เลยนะครับเลยส่งช้านะ นี่ถึงแล้วนะครับไม่มีใครตามยิงเรานะครับ นี่ เสียไปแค่200เองนะครับ248นะเราได้มาทั้งหมด 99,752 บาทนะครับ นี่นะครับเห็นไหมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ